อยู่ไหน ในจักรวาลแห่งนี้
เดี๋ยวนะ
ฉัน
พี่พี่ขอแบบ
อะไรพี่
พี่ขอเปลี่ยนเปลี่ยนห้องให้มันเนียนกว่านี้หน่อยเหมือนแบบอยู่ใน ในจักรวาลแห่งนี้ ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปอะไรเงี้ย
อยู่ไหน ในจักรวาลแห่งนี้
โอเค
เวลามีปัญหาเรื่องร้องเพลงทีไรเนี่ยปรึกษาพี่ต้นมาทุกทีครับพี่ต้นมีดีกรีไปถึงแชมป์ของ เอ แปด เลยเพราะฉะนั้นเสียงร้องเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับแต่คือตอนนี้ก็ สองสามชั่วโมงแล้วครับผมแล้วเกรงใจพี่เขาด้วยอะเราก็ร้องไม่ค่อยดีเลยว่าจะไปทำกับข้าวง่ายๆพี่เขากินดูครับจะได้แบบเสริมกำลัง
เจมส์ อ้าว
เอ้า
อยู่นี่เอง ทำอะไรอยู่วะ จะจะซ้อมไหมเนี่ยจะซ้อมไหมเนี่ยยังไง
นี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ก็มัวแต่ทำน้ำพริกทูน่าให้พี่กินนี่ไง นี่ไงครับน้ำพริกทูน่าของโปรดพี่อ่าเอาเลย
หน้าตาดูดีมาก
ผมใช่ไหมครับ
น้ำพริกครับถ้างั้นขอชิมเลยนะ
เอาเลย
โอเคชิมเลยแล้วกัน
ไง
อืม อร่อยมาก รสชาตินี่คือแบบกลมกล่อมแบบได้รสชาติน้ำพริกมาก
ก่อนรวยขนาดนี้ได้ยังไง
ๆยังไงครับคุณรู้เหรอครับ
รู้ครับ
ยังไงครับ
ไปดูเลยตรงนู้นเลยตรงนู้นเลย
ไหนครับไหนครับไหน
เคล็ดลับความกลมกล่อมของน้ำพริกปลาทูน่า ขั้นแรกเราเอาพริกขี้หนูแห้ง กระเทียม หอมแดง กุ้งแห้ง เกลือนิดหน่อย นำมาโขลกให้เข้ากัน ไม่ต้องละเอียด จากนั้นเราก็ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันพืช เอากระเทียมและพริกที่โขลกเตรียมไว้ลงไปผัด ใช้ไฟอ่อนๆ ผัดให้เข้ากัน ทีนี้เราใส่เนื้อปลาลงไปผัด โดยผัดใช้ไฟแรง ใส่น้ำปลา น้ำตาล ที่สำคัญต้องใช้น้ำตาลมะพร้าว เพื่อให้ความหวานที่ละมุนไม่หวานแหลม เวลาเลือกก็เลือกแบบที่นุ่มเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ จะยิ่งหอมด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราชิมรสชาติตามชอบ และสุดท้าย เคล็ดลับสำคัญให้ใส่มะนาวเพื่อปรับรสชาติ บีบลงไปนิดนึง แต่อย่าให้รสเปรี้ยวเด่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกทูน่า
อืม ทำไม่มีมะนาวอ่ะเจมส์
ไม่มีอะพี่แบบเพราะว่าอร่อยอะนะใช่ไหม
แต่อร่อย
กินอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยมันถือว่ายังไม่กลมกล่อมที่สุดนะ
อ้าวต้องยังไงครับ
ต้องกินคู่กับผักครับ
อ้าวได้เลย
อ่ากินเลยคู่กับผักเนี่ย
พี่ชอบกินอยู่แล้ว
แน่นอนครับผักเนี่ยอร่อยมากที่สุดเลยเป็นไงบ้างฮะ
อืมอร่อยมาก
เห็นป่ะ
ขออีกคำหนึ่ง
เอาเลยครับ
เฮ้ย
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
Amazing มาก
โอ้ย
เสียงคุณกำลังมาแล้ว
กับข้าวพร้อมอร่อยโรซ่าพร้อม